มึงมาดูมาดูมาดูแกะดิมึงมาดูแกะดิ
โอ้โหโหกูเพิ่งรู้ว่าตุ่นตุ่นมันมีขนน่ะ
แกะ อะไรที่เป็นเกมมันก็ทำได้หมดอะมึงนี่แน่
เอาเอา
<laughs>
หนาว
ทำไมตาน้องมันน่ากลัวอย่างเงี้ยมึงดูตาน้องดิ
โอ้ยอันนี้น่ารักสุดแหละน่านา
คาปีบาคาปิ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 บา
คาปิบาราคาปิบาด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 า
จับแมลงวันให้หน่อย
นี่ไงไหนแมลงวันไม่ของเตลเอาไปขายก่อน
ไม่รู้เหมือนกัน เร็วคนพี่พี่ป้าร้านตัดผมเขาอยากได้เขาจะได้มาอยู่กับเราลุง
เห็นบัวแดงสแลกในใจจะหายามนั้นไม่ได้จะจับค่ะจะเก็บไข่เนาะแล้วเสียงคีย์บอร์ดกูก็แบบกุกกัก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 อย่างเงี้ย
ผิดหวัง โอ้โอ้โอ้ เอ เอส เอ็ม อาร์
ก็ให้รู้นะคะวิธีเกมเมอร์ก็ต้องคีย์บอร์ดเสียงดังกึกกักอย่างนี้นะคะ
คีย์บอร์ด แมลงวัน
ไหนอะ
ไม่เอาหายไปแล้วอ่ะมันยังบินอยู่ตรงนี้อยู่เลยไปหาใหม่เลย
ไปหามาให้เจอ
มันก็ไปกับกูดิหรือวันนี้จะไปขุดนี่ด้วยไง
ไปไปไปขุดอะไรอะ
ขุดกุญแจไง
ขุดกุญแจเหรอไปซื้ออันนี้ก่อนที่ขุดก่อนจะพังหรอ
เดี๋ยวมันไม่ทันอ่ะดิ
เห็นโบแดงเลิกร้องเพลงนี้ดิ
นี่ไงกูเจอแล้วกูเจอแล้วนี่นี่นี่เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมันตกน้ำ
เห็นโบแดงแสลงในมันบินเอานี่ก็แมลงวันปะ
เสียงนก เสียงนกกรุงจุกควิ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 ก
กุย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 นี่ไงมานี่กลับมาบ้านมาได้แล้วเนี่ย
เย่ปลายเอาแมลงวันไปทำอะไรวะเอาไปกินเหรอแม่ป้า
อุ๊ย
ทำไมอ่ะป้าอ๋อเขาอาจจะไปเก็บสะสมก็ได้เราจะไปตัดสินเขาทำไม
มึงอะตัดสินเขา
<laughs>
กูยังไม่ได้อะไรเลยมึงอะ
<laughs>
มึงบอกว่าเขาไปกินแล้วอะ
ขอโทษแล้วกัน
ปะ
กูได้กูได้พิมพ์เขียวมา
พิมพ์อะไรอะ
พิมพ์เขียวไง
แล้วเขียวอะไรเขียวชอุ่ม
พิมพ์เขียวอ่ะพิมพ์เขียวอ่ะไม่รู้จักเหรอ
แม่งเอ้ยกูจะเล่นมุกอะมึงก็จะพิมพ์เขียวพิมพ์เขียวอยู่นะ
กูไม่รู้
โหเอ้ยไม่เล่นแล้ว
เดี๋ยวไม่ได้กูกับกูดิ
ไปไปไหนก็ไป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 ไหน
กูยิ่งเออเอออยู่ไปไหนอ่ะ
ไปไหน ไปไหนอะไปไหนอะ
ไปตรงไหนอ่ะตรงไหน
ไปตรงไหนอะ
เนี่ยไปตรงนี้ไหม
ไปเลยไปนำเลย
เอาแล้วมึงมาแทรกกูกู <laughs> แล้วกูว้าวอยู่ข้างนอกคืออะไร
ทำไมอะ เอาเหรอ
นี่ไงหัวกะโหลกเห็นปะ
ไหนหัวกะโหลกอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ในแมปอ่ะ มันจะไปขุดผิดทางทางนี้
ตัวไหนแพงๆบ้างนะ เอ้าเมื่อกี้เห็นอะไรตรงนี้วะไปไหนวะอ๋ออยู่โน่น
มี เฮ้ยน้องหมา
อุ้ย เอาเอาเอาแอปเปิลก่อนเอาแอปเปิลก่อน
มึงหมีมันนอนอยู่อะน่ารักจัง
ตอนกลางวันมันนอนไงตอนกลางคืนมันออกหากำลังกิน
เออว่ะไม่ตีกูนี่แน่
อุ้ยดอกไม้
นี่แน่ โอ้ยมันไม่ตีกูจริงด้วย
ไม่ใช่จะเอาตรงนี้
นี่แน่
นี่แน่ แมลง
นี่แน่อุ้ยมันตายแล้ว
มึงเอาเอากบไหมเอากบไปกินไหม
ไม่เอาว่ามันกินได้ด้วยเหรอ
กินไม่ได้เอาไงเนี่ย
ไม่เอาเนี่ยนี่ โอ้โห
ไม่ไปเอาเนื้อก่อนดิ เอาเอา
อี แมงมุม
เอ้ยแมงมุมแพงแมงมุมแพงแมงมุมแพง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 ไหนอะ
ขนลุก นั่นไง
เอ้า
นี่ด้วยตรงนี้
เห็นโบแดง ใครมันเริ่มร้องเพลงนี้วะ
มึงค่ะ
แล้วแมลงตัวนั้นเท่าไหร่อุ้ยตั้งหกร้อย
เมื่อ กี้น่าจะขับสปีดโบ๊ทมาสปีดโบ๊ทว่ะคืออะไร
ไม่มี ใครมี
เจ็ตสกีไง
ไม่มี
มี
มึงสอนมันไม่มีกูมีแต่เรือ
กูคราฟมาเองกับมือทำไมจะไม่มี
ก็มึงมีแต่กูไม่มี
มึงก็สอนกูไปไง กูทำให้มึงใหม่ก็ได้
ไป
จิบจิบน่ะอยากได้ปะล่ะ
ไม่ขี่อยู่แล้วไม่ขี่อยู่แล้ว
เอ้า โหไม่เอาออกทะเลกูอ่ะมันจะเป็นล่าสมบัติเนี่ย
ไม่จะถนัดซ้อนอย่างเดียว
<laughs> สักพักขี่ปุ๊บฉลามแดก ไอ้เหี้ยกูไม่ช่วยนะ นี่แน่
ตื้อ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 
โอ้ย ยังอยากได้กุญแจอะ
ขามคลองขามคลองว่ายน้ำขามคลอง เอ้ยแมลงแพง ไม่เห็นมีเลย
อุ้ยนี่ ไม่ใช่ <laughs> แป๊บนึง
ไหนอะ ไหนอะนี่หรือเปล่า
นี่นี่นี่ เออ
มีแต่เกียร์
โหแมลงวันเพียบเลย ไม่จับอ่ะอุ้ยนั่นงูแมงมุมนั่นงูว่ะแมงมุม
อะไรคืองูนะ
นั่นงู
วัดวัดงุย ศัพท์ใหม่วันนี้ศัพท์ใหม่วันนี้คือคำว่างุย
ไงไง
งุยเท่ากับแมงมุมเหรอ
<laughs>
แมงงุย
เออ
แมงงุย
แมงมุม นั่นงูนั่นไงไง
งูเท่ากับนั่นไง
<chuckles>
ขำคอง
โอ๊ยทำไมมีแต่
ขำโอ้ย
โอ๊ยติดกันเลย
ว่ายน้ำขำคลอง
นี่แน่ เอ้า
ฮะอะไรอ่ะ
เอ้า
เอ้า
ตรงนี้ยังไม่เอ้า
เอ้า เอ้า
เอ้า
เอ้า
นี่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 
เอ้า แม่งติดกันเลย
โอ๊ยอยากได้กุญแจค่ะ
อ่ะ อ่ะ
<chuckles>
อ่ะ
นี่ลูกนี้
เอ้าผิดผิด
ไม่ใช่
ผิด มันคืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ โทรศัพท์ มึงอย่ารีบสั่ง ตกแมปหรอก
<laughs>
นี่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 
นี่แน่เอา
ขยะ อุ๊ย
นะ
โอ๊ยมีแต่เกียร์
แล้วก็ตรงนี้ นี่ไงกุญแจ
เฮ้ยเรามียี่สิบสอง ยี่สิบสองอันแหละ
ตอนเย็น
โอ้ต้องข้ามไปนู่นเลยเหรอ
ฮะ
มันไกลมากเลยอ่ะมันมีฉลามปะ
ไม่รู้นี่ไงตรงนี้ไงเนี่ยข้ามไม่ได้นี่หว่า
<chuckles> พูดปุ๊บเห็นปั๊บเลยฉลาม
ไหนวะ
นู่นไง
อ๋อ นี่ไงเอาว่ายข้ามไม่ได้หรอ
ไง ได้นี่มาแป๊บเดียวไม่มีฉลามหรอกมีแต่แมงกะพรุนอ่ะ
ไม่ไม่มีแล้วแล้วอยู่ๆก็โผล่มาจากไหนไม่รู้นะมางาบตูดอะทุกทีเลย
<chuckles> โอ้
แล้วอย่าเดินเบียดได้ปะ
<chuckles>
ทำไมชอบเดินเบียด มีกุญแจด้วย
ช้า เห็นตรงไหน
นี่แหละ อ่ะน่ะน่ะน่ะอ่ะ เอา
โอ๊ยเป็นไรเนี่ยก็เข้าใจแหละว่าฝนตกถนนมันลื่นเนาะเข้าใจอยู่
อือ
<chuckles> โอ๊ย <chuckles> มึงก็ใจเย็นดีไม่ได้ปั่นมันทุยมันไปได้กันทุกคนเอ้า
อะไรนะ อะไรนะ
มันไปได้กันทุกคน
มึงเห็นไหมมีคนจ้องมึงอยู่อ่ะ
ไอ้สัตว์ ไหน ว่าไงไอ้หนุ่ม
กลางน้ำอ่ะ
กลัวหรอกนะ
เอ้า
ไม่ใช่นี่
เอาหายหายจากแมปไปเลย
เอาเอาเอามันไปไหนแล้วอ่ะ
นั่นดิ
อ๋ออยู่นู่น
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเป็นงูกัดตายละ
แกก็เนียนเกิน อุ้ยแมลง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 
เดี๋ยวนะอ๋อเราถึงแล้วนี่นะ
ถึงไหนอะ
นี่นี่นี่มันยังไม่มันมีมันมัน
ไหนอะนี่เหรอ ว้าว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 
แล้ว
มึงหน้ามืดกูหน้ามืดกูหน้ามืด
กูจะ
มาดิก็มาดิครับเออก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับเออเออ เออ เออแล้วกูหน้ามืดเดินช้าเชียว
เอาทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ
ไม่ก็เมื่อกี้อ่ะไอ้ ไอ้นั่นมันมาไง แล้วกูก็แบบวางวางดินอ่ะ เนี่ยเอาลงไปไว้ที่เดิมไม่สวยเลย
โอ้ติดก่อน เอาออกไงอ่ะ อ๋อ เรากลับไหมหรือว่าเราจะ
เราจะกลับไปเตรียมตัว
โอ้ยมืดอะมืดอะแป๊บนึงนะ
ไปทางไหนอะทางนี้เหรอ ข้ามไปทางนู้นหรือเปล่า
แป๊บ
น่ะข้ามไปตรงนู้นอะ
ไหน ใช่เออรอด้วยดิ โอ้ยก็กระโดดข้ามหัวกูไปเลยสิคะ
อุ้ยแมงแมงมุม แมงมุมเอา
อิ้ว
แมง แมงอะ แมง เอา
สรุปไม่ได้จับวันนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออเอา เออ เออ แพงไหมนะ
อุ้ย
อุ้ยตัวนี้แพงจังเลยอ่ะ
อ๋อกูรู้ว่าแมงมุม
ตัวนี้คืออะไรอ่ะจิ้งกะหรีด
เหี้ยกบ จริงกัน อะไรนะ
อุ้ยเต็มเลยเต็มเลย อ้า
อะไรนะ
จิ้งกะหรีด จิ้งหรีด ไปไหนอ่ะ
ศูนย์
ไปบ้านเหรอ
กลับบ้านไง
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เยเซอร์
เก็บของก่อนพรุ่งนี้ต้องเตรียมตัว
มี quest อะอะไรอะอ๋อมันแว่นตาเอาเสื้อผ้าเก่าไปได้แว่นตา อะไรอะ photograph ให้ไปถ่ายรูปเหรอ ไม่รู้อ่ะรับไปก่อน
เฮ้ย โอ้ยมีซีดีตั้งสิบเจ็ดแผ่นเอาไปขายดีกว่า
อ๋อให้ไปถ่ายรูปตรงนู้นจุดนู้นน่ะ จุดในแผนที่อ่ะ
ไหน วันนี้เหรอ
จุดในแผนที่อ่ะค่อยไปพรุ่งนี้ก็ได้
ไปวันนี้เหรอ ไม่พรุ่งนี้ลงเหมือง
อยู่แล้ว อันก็ไปตอนนี้อ่ะดิ ไม่ทันอ่ะ
มันกี่วันน่ะ
มันสองวัน
ถ้าขับสปีดโบ๊ทไปอะทัน อยากซ้อนกูปะล่ะ
เอาดิ
มาดิ
ถึงหรือเปล่า
อุ้ยกูนึกว่าหนุ่มวิทยาศาสตร์คือมึง
ไม่ใช่
อ้าวไฟไฟอยู่นู่น
แหมแล้วมายืนรอตรงนี้เลยอะนะ
กูเขาไปส่งกูอะเขารักกูค่ะ
อ้าว ไป
เอ้ยสอนได้เหรอ
ก็ตัวติดกันไปโอ้โห มึงทำไมมึงขับมาตรงนี้มันติดสะพาน
มันติดอ่ะทำไงอ่ะกูบักปะเนี่ย
ก็มันติดสะพานอ่ะมึงต้องลงแล้วมึงต้องมาเก็บรถเนี่ย
โอ๊ย ถ้าตอนกูมาคนเดียวมันไปได้อ่ะ
มือหัวมันไม่ได้สะพาน
<chuckles>
กูว่าได้กลับ
เอาสะพานออกให้หน่อย
มึงกูว่าได้กลับไปนอน
มันออกยังไงอ่ะ
เอาสะพานออกไม่ได้สะพานมันทุบไม่ได้
มันออกยังไง <chuckles>
มึงเราต้องกลับไปนอนแล้วให้มันรีพรุ่งนี้
ไม่ได กูจะเอาไม่ได้
้
เจ็ตสกีก็ เอาออกดิเออเอาออกดิเอาออกดิ เฮ้ย
ออกไปจากตรงนี้ที
ดันดัน
ออกไปจากตรงนี้เอากูออกไปจากตรงนี้
มันมันทุบยังไงอ่ะ ได้ได้ขับไปเรื่อยๆ
เอากูออกไปจากตรงนี้
ขับไปเรื่อยๆไหนกูลอง
เอากูออกไปจากตรงนี้ทีเอาเอา
ไหนกูลองดันดิ
มึง อันไหนคือเดินหน้าถอยหลังเนี่ย
เอากูติดเหมือนกันอ่ะ
เอา โอ้
เดี๋ยวมึงลงดิมึงลงดิ
ย ชีวิตเนาะ
มึงลงดิลงลงลง เออมึงนะ
เอาแล้วกูทะลุสะพานได้
อ้าวได้แล้ว
เอา ได้แล้วไป
เอาไม่เห็นนั่งเลยอ่ะเอาไม่ได้นั่งเหรอ
ไม่ยืนเฉยๆเอ้ยเอากล้องมาปะเนี่ย
เฮ้ย
เอาเอาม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 า นี่นะคะเราจะมาถ่ายทำกันนะคะ
นี่ตรงนี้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 แป๊บนึง
นะนะคะนะคะนะคะ
นี่ตรงนี้ไป
ถ่ายอะไรอ่ะ
ลงเลย
ให้กูถ่ายอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ให้กูมาถ่ายอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เอ้าเขาให้กูถ่ายอะไรอ่ะเอ้าตรงที่มาเมื่อกี้ปะ
ไม่ก็ถ่ายทั้งเซลฟี่แล้วก็ถ่ายอันนั้นไง
มึงหน้ากูง่วงไม่ไหว ถ่ายใครอ่ะ มันยังขึ้นอยู่เลยอ่ะนั้นถ่ายวิวไปด้วย
ถ่าย location มึงถ่ายมึงดูตรงกล้องดิถ่ายตรง mark กล้องอ่ะ
ถ่ายแล้วมันคือต้นอันเนี้ย
ถ่ายแล้วขึ้นนี่ quest ยัง
ไม่รู้ต้องไปส่งก่อนหรือเปล่ามันคือต้นอันเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะถ่ายหลายๆมุม
ต้องถ่ายใกล้ๆหรือเปล่า
ถ่ายใกล้ๆ เอาทะลุเลย ทะลุต้นไม้เลย ไปแล้วหน้าไม่ไหวแล้ว อยู่ไหน เรืออยู่ไหน
อยู่นี่ นี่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 เดินมา
ไหน หน้าไม่ไหวแล้ว
เร็ว
ไป
โอ้ยผิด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 
เอาเราจะตายกันหมด
โอ้ยผิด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 กูว่าจะดูแบบอ่ะ
เราจะตายกันหมดนะ
นะ ไม่ถูกทางปะวะ
เอา
อ๋อทางนี้โทษที
มึงเรานอนเลทแล้วนะ
ไม่เป็นไร
หน้าเราแบบ หน้าเราแบบเป็นเอ๋อแล้วอะ เฮ้ยอย่ามันบักอีกนะ
เอาไป
อุ้ยทำไมทำไมตัวกูเป็นอย่างเงี้ย อุ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุม
จะนอนแล้วยังจะจับแมงมุมอีก
ขอดูหน้าตัวเองดิ <laughs> ทำไมทุกคนในหมู่บ้านนอนดึกจังอะ
เขาไม่นอนเลยด้วยซ้ำ
กูยังเห็นวิ่งว่อนอยู่เลย
อุ้ยทำไมหน้ามันเหลือกกัน
ไม่ไหวแล้ว